รับปืนแล้ว
ถ้าเฮาบ่แม่นวันศีลเฮ็ดบ่ได้
ได้นะ มันกินรับคนนะ
อื
มือนี่รับน้อย
ม นับน้อย ต้องเฮ็ดวันศีลเฮ็ดห่อเผิ่งเนาะเพิ่นเนาะ
มื้อนี้จักหน่อยเนาะ ยันเฮ็ดหอมื้อนี้จักหลอกมันสิน้อยนี่เนาะ มื้ออื่นนั่งลงมื้อจัก มื้ออื่นตอนสามโมงยันลง
คิดว่าสิทันบ่มื้อนี้ ถ้าเฮ็ด
นี่ว่าจึงว่าโทรใส่กันลุงถามลุงอีกแน่จังว่า
อื
ลุงว่ายังถ่ายเพื่อนไปตลาด
ม
ซื้อเครื่อง
อืมแต่น่าสิทันหลายคนเนาะช่วยกันหลายคน ขี่รถยังไป
รถไถลุงคำจอดเฮือน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเราพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องอ่ะตอนนี้ตู้คำปันสุขก็อยู่ที่เฮือนแม่น้องเต้าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะตู้คำก็มาอัปเดตเนาะอ่าล่าสุดพี่น้อง มีทรายมีแห่มาแล้วเนาะอ่ะก็คือ มาตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่หรือว่าแนวใดเนาะเพราะว่าตู้คำเข้ามาอัปเดตแต่ตู้คำก็ไปเวียกต่อเนาะ อ่าทางตู้ชิดเข้ามา เมื่อวานนี้เนาะ แต่ไม่ใช่แม่นเมื่อวานนี่แหละเพราะว่าเห็นตู้ชิดเอาลงคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยทางตู้คำบ่ได้มานำมื้อนี้เนาะไอ้เมื่อวานนี้บ่แม่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ก็คือมานำกันเนาะแต่ว่าตู้คำก็ สิลงมาก่อน อ่าสิลงมาก่อน กะแมงเตาว่าเพิ่นพาวเนาะ เพิ่นพาวพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นพาวไปไสเนาะอ่ะเฮาก็สิขึ้นไปถามแม่น้องเพิ่นเลยเนาะอ่ะเป็นจังไดเนาะเพิ่นคือพาวแท้มื้อนี้พี่น้องแต่เช้าเลยเพิ่นว่าเนาะอ่ะตู้คำก็ ขอฝากเลยเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่พี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะตู้คำจะได้มีอ่าคลิปใหม่ๆลงให้พ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนได้รับชมกันพี่น้องเอ้ย อ่ะและน้องว่าเรื่องของน้ำนี่ก็ อ่าทุน ก็ยังบ่เพียงพอคักเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้ามีผู้ใหญ่ท่านใดเนาะอยากให้ตู้คำเป็นสะพานบุญให้ ก็ ติดต่อเข้ามาหาตู้คำได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาสมทบกัน บ่ว่าเป็นวัตถุวัตถุสิ่งของเงินทองก็ได้เบิดเนาะแล้วแต่อ่าเฮา เต็มใจพอใจ ช่วยนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะอ่าตู้คำก็พร้อมยินดีเป็นสะพานบุญให้เฮ็ดบุญร่วมกันเอาบุญร่วมกันพี่น้องเอ้ยสงสารเนาะสงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละพี่น้องอ่ะ ก็คือสิประมาณนี้เนาะตู้คำก็สิเข้าไปก่อนระวังรอตู้ซิดพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องเนาะอ่ะตัดภาพมากะ คือเก่าพี่น้อง <laughs> อ่าอยู่ที่เฮือน แม่น้องเต้าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ เช้าๆเนาะเวลาเช้าๆนี่คือ ทรายแฮ ทรายกับแฮเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วพี่น้องมีแต่ว่าเฮาสิเตรียมเฮ็ดห้องน้ำกันเลย ป้าทรายพุ่นน่ะพี่น้องดินแฮ ทรายเนาะอ่ะ อ่ะกะมี เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ มี เอฟ ซี อ่าเข้ามา เม่น ถามเรื่องเฮือนน้องนุ่นเนาะพี่น้อง อ่ะตู้คำกะ อ้าวถือโอกาสนี้ ว่าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะคืออ่าสร้างแก้วทีมงานเพิ่นนี่ โจะเพราะว่าสร้างแก้วป่วยเนาะพี่น้องเนาะสร้างแก้วบ่สบาย อ่าสร้างแก้วบ่สบายทางทีมงานเฮาก็ต้อง รอแล้วก็ให้กำลังใจเพิ่นเนาะอ่ะมื้อนี้ก็คือว่าสิขึ้นไปเยี่ยมเพิ่นหรือว่าจังใดเพราะว่าถ้าเฮาสิเอาสร้างใหม่เลยก็ มันเป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็ได้จ้างเพิ่นแล้วเนาะก็ อ่ามีโตนเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ย ไปไปเนาะอีกและเฮือนสาวบัวก็สาวบัวก็ไปไทยเนาะข้ามไปไทยเพิ่นมีธุระมีเวียกอยู่ไทย อ่าห้อง เรื่องห้องเรื่องหยังเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเอาเครื่องเอาของเพิ่นเพราะว่าตอนแรกเพิ่นมาเพิ่นก็ว่า มาชั่วคราวมาเยี่ยมแม่แม่ป่วยซื่อเนาะแต่มาแล้วก็มีการช่วยเหลือเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานเพิ่นก็เลยบ่ได้ลงหลายเดือนเติบเพิ่นว่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยคือประมาณนี้แหละเนาะอ่าแต่ว่าบ่ลืมบ่ลืมเฮาก็สิไปคือเก่าทางนั้นโจะทางนี้เฮาก็สิเฮ็ดห้องน้ำให้ทางน้องนุ่น เอ้ยทางน้องเต้าเนาะเพิ่นเนาะถ้าว่าทางเฮือนน้องนุ่น เพิ่น อ่า โจะเพราะว่าสาวแก้วป่วยบ่สบายเนาะหลายคนก็คือสิฮู้คือสิ เห็นคือสิเข้าใจในคลิปเนาะเพิ่นเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เมื่อกี้โจะหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย อ่า คุยโทรศัพท์กับตุชิตเนาะตุชิตว่า กำลังลงมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตุคำก็จะขึ้น ไปถ่า อ่าตุชิตก็ได้เนาะ เพราะว่า เพิ่นก็พาวแม่เพิ่นพาวเนาะแม่เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิไปไสมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ มื้อนี้เฮาก็มา อัปเดตคือเก่าหั่นแหละเนาะเรื่องสร้างก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ย สร้างก็มีแต่ว่าถ้ามาเฮ็ดมาก่อห้องน้ำเนาะ อ่านี่พี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นมาหาทางแม่เพิ่นเนาะอืม โอ้สองคนก็เมื่อได้ไป ไปเลยพี่น้อง อ่า <laughs> อ่ะคือเก่าคือเก่าเนาะ อืม อ่ะสบายดีเด้อเนาะ บ่แดดบ่จับบ่แดดบ่จับพี่ก็ได้มันแดดเห็นว่าเจ้า
ทำนี่นะจะเจ
ฮ้อน เอ้ากุญแจหยังกันน่ะ
เดี๋ยวเชื่อ
กุญแจเฮือนบ่อืมคิดว่ากุญแจตู้เซฟนะ <laughs> บ่มีดอกตู้เซฟเนาะอืม ก็ได้มื้อนี้ข้าวกินน้ำนะบ่
แล้ว
อืม สายแห่เพิ่นมาจากมุ้งเมื่อวานนี่
จักโมงเหรอประมาณสามโมงอันสี่โมงนี่จักเนาะอ๋อประมาณสี่โมงเนี่ย
อืมโดยโดยสี่โมงแลงเนาะ
อ่า
อืมแม่ก็อยู่เฮือนคือกันเนาะ
อยู่เรือน
อืม น้องเต้าฮู้อยู่บ่นี่
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้บ่
โทรให้เพิ่นเลยเออ
โอ้ยังบ่ได้คุยเลยเนาะ
โทรให้เฮาบ่รับ
โทรอยู่บ่เพิ่นบ่รับ
บ่รับ
อืม บ่เปิดเน็ตเนาะสงสัยเพิ่นมาว่างเวียกไปจักเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่เปิดเน็ต
อ่าถ้าเพิ่นฮู้ก็คือสิดีใจนะแม่เนาะ
อืม
อ่า เพิ่นยังอยากมาบ้านแหล้วไปจัก ให้ดีเช้าก่อนเนาะจังมา เอ่อเมื่อวานนี้ตู้ชิดก็ลงมาบ่เมื่อวานนี้
มา
อืม
มาน้ำเฮนทรายเพิ่น
เออ เพิ่นก็มา เมื่อวานนี้ก็ได้ออกไปหาน้องอยู่บ่ ว่ามีน่ะ
ไปไปย่างมาตอนเที่ยงนะ
อืม
ย่างมา
ได้หยังมากินนี่
โอ้ยมีหยังมีแต่ผักกับอัน ผักกับช้อนปลาน้องเพิ่นหั่นวานนี่
โอ้เพิ่นมีหนองปลาบ่
น้องปลาใกล้เที่ยงเพิ่นน่ะ
เออหลายบ่ปลาเพิ่นหลายบ่
บ่ได้หรอกถ้วยหนึ่งพากันอุกิน
อืม
เอาผักเอาพริกก็มา
เอาผักแล้วก็มา
อืม
อ๋อ โดยๆ
นี่ลุงโทรมา ลุงอยู่บ้านโทรมาให้มา มาเด้อเผื่อเอ้ยบุญถ่ายเพื่อนพี่ว่ะ
อืม
หมอกเอาเกิบมาให้แม่
มื้อใด
เมื่อวานนี่เกิบมัน ลูกผากมาให้แม่
อืมได้เอ่อเกิบที่ผากมาน่ะบ่
อืม
คือเพิ่นให้เจ้าไปเอาอยู่เรือน
แล้วมาเพื่อนอันพ่อวานนี่
โอ
เอ้ย้บุญเอื้อนสบุญเพิ่นมาดินพันเพื่อนลุงหาเพื่อนพ่อกัน
โดย แล้วก็ย่างมาแต่หน้าน้องเลย
มาแต่หน้านอก
แล้วก็แวะเรือนเพิ่นเลย
มาอาบน้ำอาบในกันย่างไปดิ
อืม แวะเรือนสาวบุญนำบ่
เพิ่นลุงพี่วานนี่เพิ่นไปซ่อมรถเพิ่นแน่เพิ่นบ่ได้ไปเวียกได้วานนี่
เออ
ไปซ่อมรถเพิ่นน่ะมาดินน้ำพอเพิ่น
รถใหญ่นะบ่อืม
รถใหญ่รถไถตำ
รถไถตำ เอ้า ว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้อง เรือนเรือนพ่อเพิ่นอยู่อยู่ใต้พี่เด้เนาะ
ไปอยู่ทางนี่แหละหม้องเฮือนกับพ่ออ้างเพิ่นแหละ
เพิ่นก็บ่อ้าง
อืม
อืมอยู่แถวนั้นส่งผีปีศาจทาง
อืม
ทางเราออกไปถ่ายพุ่นเนาะ
เออ
เออไปถ่ายพุ่น โดยโดยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ ถือว่าพลาดเคราะห์ไปอันพวกว่าว่ารถไถตำกันเนาะเพิ่นบ่ได้เจ็บบ่
บ่
อืมตำอยู่บ้านเฮานี่
จักบ้านไหนเพิ่นว่า
อื
บ่ได้ถามบ้าน
ม
มันสิไกลเติบแหละ
โดยโดย รถไถตำเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้คือว่าสิไปไสเมื่อกี้น่ะ
โอ้ยว่าสิไปตลาด
ไปตลาด
ตลาดซื้อเครื่องมาเฮ็ดห่อเผิ่งเนาะ
ห่อเผิ่ง อืมเฮ็ดห่อเผิ่งให้ไผน่ะ
ให้ประตูอยากได้ ไปได้
เพิ่นว่าอยากได้บ่
มาไล่ยามแต่กี้พุ่นนะแต่ผูกแม่นแต่เดือนเก้าเดือนสิบพุ่น
แต่
น้องไปไล่ยามน้ำผู้เฒ่าล่ำว่า ประตูอยากได้ห่อเพิง
อื
อืมอยากได้ห่อเพิงน้ำดุน้ำเมน้ำเมน้ำเต้าพุ่น
ม อืม
แม่
โดยโดยโอ้พี่น้องตุชิดมาเลยเนาะอืม
ไปดู
โดยโดยเฮ็ดห่อเผิ่ง
งัวเลย งัวเหยียบคืนนี่
อืม เหยียบยังน่ะ
เหยียบทราย
โอ้เหยียบทราย
จะห้อยได้
โดยโดย กะสิเฮ็ดมื้อใด
ยังบ่ฮู้นะ
เฮ็ดเฮ็ดห่อเผิ่งน่ะ
เออบ่มื้อนี้บ้านฉินน้อยว่ามื้อนี้
มื้อนี้สิจังว่าเด้อตุกคำก็บ่ได้เบิ่งปฏิทินเนาะ
เขาป้าว่าวันฉินป้าว่าบ่อื่นไปเฮือนมาเฒ่าชินกินนะว่ามื้อนี้วันฉินน้อยมื้ออื่นสลับเพราะว่าได้ ก็ได้ยินเสียงโกงได้ยินอยู่แล้วไม่เฒ่าชิน
อืม
อืม
แต่ว่าเฮ็ดอ่า วันศีลต้องเฮ็ดวันศีลบ่
วันฉินรับรับอื่นแล้ว
ถ้าเราบ่แม่นวันศีลเฮ็ดบ่ได้
ยังบ่ได้นะ วันฉินรับพุ่นน่ะ
อื
มื้ออื่นนี่รับน้อย
ม นับน้อย ต้องเฮ็ดวันศีลเฮ็ดห่อเผิ่งเนาะเพิ่นเนาะ
ก็มื้อนี้จักหน่อยเนาะ ยันเฮ็ดห่อมื้อนี้จักหรอกมันสิน้อยมื้อเนาะ มื้ออื่นนั่งลงมื้อจัก มื้ออื่นไปตอนสามโมงยันลง
คิดว่าสิทันบ่มื้อนี้ ถ้าเฮ็ด
แค่นี้ว่าจึงว่าโทรใส่กันลุงไปถามลุงอีกนะจังว่า
อื
ลุงมันยังถ่ายเฮือนน่ะไปตลาด
ม อืม
ซื้อเครื่อง
แต่น่าสิทันหลายคนเนาะช่วยกันหลายคน ขี่รถยังไป
รถไถลุงคำจอดเฮือนขี่รถไถไปลุงรถเอ้ยบุญไอ้บุญมาคันบ่คันบ่ได้ไปใช้เนี่ยไอ้บุญจะพาไปซั่นนะไปซื้อนะ
เออ
อืม คันบ่ได้ไปเวียก
ไปขี่รถไถขึ้นไปสู่ลาว
เออ สู่เฮือนไอ้บุญพุ่น
อืม โดยโดยโดย ไปสู่อยู่พุ่นเนาะเราจะพาไป เอ้าคือว่ารถเราซ่อมแล้วได้หรอวะ
สอบแล้วยังบ่คักว่าเบิ่งคืน
<laughs>
คืนยังอยู่อ่ะ
โอ้ซ่อมแล้วยังบ่คัก
อืมยังบ่คักื
อ ม
เอามาก่อนเลย
<laughs> เอาเนาะพี่น้อง เพิ่นว่างเพิ่นก็พาไปหั้นแหละเนาะ
เออ
ถ้าเพิ่นนั่นก็ขี่รถไถไป
ขี่รถไถซั่น
ตามอ้ายเนาะ
อืม
อืมก็เพิ่นไปเพิ่นเทื่อเวียกเพิ่นหลายบัด
เวียกหลายยันว่านั่น
เพิ่นเผาเนาะ
ว่าว่านี่กันว่าเฮาบ่ยากคันว่าเฮาบ่มีเวียกนั่นเฮาสิพาไปซั่น
อื
มันไวซั่น
ม แม่นแม่น
นี่คันว่าเพิ่นยากก็ไปมันรถอ้ายแหนะรถไถแหนะ
แล้วว่าสิพาไปอยู่เนาะ
เออ พาไปหน่อยว่านั่งกินเหล้าอยู่เฮือนเพิ่นน่ะถามน้อง
ไปกินเหล้า
ลุง
<laughs>
เฮือนได้เย็นเฮือนใส่เย็นพุ่น
เออนั่งกิน
เออ
กินชั่วมือบ่น่ะ
จะไปอยู่ชั่วมื้อแล้ววะบ่ได้ไปไสเนาะเคยเลยคันบ่ได้กินก็บ่ได้แล้วว่ะ
<laughs> เคยแหละเนาะเราเคยแหละกิน เออแล้วเว้านะอืม
กับยานึงน่ะคันบ่ได้สูบหัวแล้วว่ะ
โอ้ติดเนาะพี่น้อง
ติดไง
ห่วยเฮาสิเจ้าสิกล้าไปนำอยู่บ่ซั่น
<laughs>
ขับรถไถเนาะพี่น้องเอ้ย อืมเอ้าก็ ดีใจนำอนุโมทนาบุญเฮ็ดห่อเผิ่งกันเนาะ
แม่
ให้ดีให้เซา อ่าเพราะว่า
เป็นน้ำได้ได้เนาะไปสั่งเฮ็ดบ่ได้เด้
เว้าคล้ายๆแบบ อืม แม่นเพราะว่าเราก็
ทำให้หน้าสองเทื่อสามเทื่อเฮ็ดเด้
อื
ยังบ่ได้ยังว่าห่อเผิ่งเฮ็ดอีก
ม
เฮ็ดว่าชุดใจนะ
อย่างเราก็ บ่ได้เคยเฮ็ด เนาะ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ลงวัดลงหยังหยาดน้ำให้เพิ่นอยู่บ่
บ่เคยลงนะ
บ่ได้เคยจักเทื่อ ป๊าเนาะพี่น้อง
บ่สู่ลงลงอยู่ยามเดือนเก้าเดือนสิบมันลง
อื
อัน
ม
สินนี่น่ะบ่สู่ลง
เราต้อง
อืม
ลงเนาะ วันศีลดับวันศีลเพ็งวันพระใหญ่ ลงทำบุญตักบาตร หยาดน้ำให้ พ่อแม่เนาะที่ล่วงลับไปแล้ว อ่าในในเรื่องนี้พี่น้องเอ้ยก็ เชื่อได้พี่น้องเนาะเพิ่นล่วงลับไปคือเพิ่น คือว่าเอาแหละเนาะ ตั้งแต่เพิ่นเสียเจ้าก็บ่เคยลง
ลงก็ลงนั่นยามเดือนเก้าเดือนสิบนั่นแหละยามมันลงกันสินับสิเพลงไว้ลงเทื่อเลย
อื ม มันเป็นมันมันเป็นหยัง
บ่เคยลง
บ่เดือนเก้าบ่เดือนเก้าเดือนสิบมันเป็นนะเดือนมันเป็น
เอ้าเดือนเก้าเดือนสิบเฮาใส่บาตรมันสิรับสิหยังเด้มันสิเดือน้เก้ามันใส่ข้าวเขารับดินเด้
โอ เอา แบบนั้นเนาะ
เคยลงเนี่ย
ลงอยู่นั่นเนาะ
ลงนี่เนี่ยบ่เคยลงเลย
อืม เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นถามเนาะ อ่าได้ได้ฮอเพิ่งนำ จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยหน้าตาบ่เห็น
ตามเห็นเฮ็ดเบิดนะ
<laughs> แม่นพอ
แม่ฮะตู้
โดย
ยังตู้
ก็คือนั่งตากแดดแท้นี่ถูกคำ
สบายดีน้องตู้
สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อแม่น้องเต้า
มันเย็นๆด้วยมื้อเช้ามื้อนี้
ฮะ
เย็นๆเพราะว่าแดดก็อุ่นๆเนาะยังบ่แห้งก็เลยนั่ง
คือพากันนั่งตากแดดแท้ฉันหรอก
พิงแดดเนาะพี่น้องเอ้ย
ข่อยนี่ได้เสียดมาจะมักพีจะมาเบิ่งพี่สา
มามา <coughs> บ่ยากเนาะ
จะมาโดนนะบ่นี่เบิ่งจักนาทีเลย
สิบนาทีแหละเนาะ
ป่าโดนเติบแลบอกให้ถ่ากับบ่ถ่านี่เนาะ
โดนเติบ หัวเจ้าว่า จังน้อยลงจังน้อยลงบ่ฮอดจักเทื่อเนาะ
อ๋อเนาะ
<laughs> ถ้าเป็นอย่างเพิ่นพาวแน่
ไผพานะ
แม่น้องเต้า
เอาเพิ่นสิพาไปใช้อันนะ
เพิ่นว่าพาไปซื้อเครื่องว่ะ
ไปซื้อเครื่อง
ไปกับไผ
ไปกับเขาลุง
อื
ซื้อเครื่องเฮ็ดห่อเผิ่งนำประตู
ม
ลุงลุงขี่รถขี่รถไถไปบ่
รถไถไป
โอ
รถไถเฮือนบุญบุญ
้
อืม
ขี่อันกระบะคอยาวเนาะบ้านเฮา
มาคอยาว
<laughs> อีโก้เขายาวบ่ตุ
ถูกคอยาว
<laughs> เฮ็ดบุญยังอ่ะนะ
โอ้ยเห็นห่อเผิ่งมาประตูอีกได้ห่อเผิ่งมาไปตะกี้พุ่น หน่อยยังไงน้ำหลาน
บุญ เฮ็ดใช้กองบุญกองเข่านี่บ่
บ่นะเฮ็ดห่อเผิ่งลงลงสินดับ
ตั้งเฮ็ดอยู่ในวัด
วันศีลวันศีลดับคือว่า
เออ
เออ
อยากได้น้ำเจ้านะบ่เพิ่นอยากได้น้ำนะ หรือว่าอยากได้น้ำเบิดลูกหลาน
จ้าเพิ่นว่าลูก ลูกเป็นน่ะเฮ็ดใช้แม่มันเพิ่นน่ะอยากได้น้ำหลานแล้ว
อยากได้น้ำเจ้านี่จี
อืม
อืมอยากได้น้ำแม่
โอ้ยคนอื่นบ่อยากเชื่อมาอยากได้น้ำเจ้า
น้ำพุลำบากนี่เนาะ
เนาะผู้ลำบากนี่ผู้มีผู้
โอ้ <laughs>
ผู้มีคือว่าบ่อึดคือบ่อยากได้แท้
แม่มันมักสิ
อยากไล่
เออ
เป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย
เอาคำว่าให้กัน ให้ไปแล้วก็ให้ได้กลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่าให้เช่าได้เลยเนาะ
ดีเศร้า อืม อยู่เย็นเป็นสุขแล้วเนาะอ่าคุ้มครองละบาดนี้
เออ อันบอนให้เงินให้คำก็ขอให้ลูกข่อยนี่เช่าสากรนะเนาะ
อืม
อ่า มันบอกโต
แม่นตุ
อ่า แม้งันอ้อมเด้อบ่น่ะ
ยังบ่ได้อ้อมอ้อมหน่อยหนึง
อ้อมหน่อยหนึงเนาะให้ลูกชายหาอ้อมหน่อยเด้อมันเห็นบ่
เออ
เห็นบ่เห็นแต่ห้อยตีนงัวมัน
งอเหยียบ
มันบ่อยู่คือข่อยว่าน่ะอ้อมแต่หัวไม่ชื่อน่ะบ่อยู่
น้ำดิ
เอาน้ำ
น้ำอืบเนาะ
น้ำมาอืบอ้อมบ่ได้อืบบ่อ้อมเฉพาะ ข้างมันเด้บอลสิขึ้นน้ำเห็นน้ำมันย่านด้วยดอกสัตว์นะ
อืม แม่น
ว่าจะเป็นงัวควายหรือหมูหมามันย่านรถเขาเอาน้ำมาอ้อมไว้แม่น
มันโล่งเนาะ มันโล่ง
มันก็อนามัยบ่ยากดอกมันแห้งเขาก็จูดเอาเนาะกิ่งไม้กิ่งไม้ก็ได้
ทั่ว แม่น
เชิญชาเครื่องเข้ามาครบข่อยว่าตุ
โดยแม่นแม่น
เพราะว่าเขาซื้อแบบทยอยทยอยเข้ามาเด้ อาจจะเป็นเสาบาทนี่
เป็นเสาบ่
เป็นเสา
มื้อนี้บ่ตุ
แม่นข่อยคิดออกแล้ว
อืม เป็นว่า
สร้างนะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มา
โดย
สร้างของอ่าบาพามีตะกี้ ประเทศของน้ำให้อันเพื่อนน้องแดงกับน้องอ่า
อืม
น้องอันเป็นใบอะนะ
โอ้โดยโดย
อ่าคือว่าหกเจ็ดพันนี่แหละ
อื
อันนี้ถึงหนึ่งบ้านเฮานี่แหละนั่นกะ
ม
บ้านเฮาดิ
แมนถ้ามีมันน้อยน้ำสั่งนะ แต่สีให้อ่า
อืม
น้องตุบี้ ส่งหาบ่าวพามีเพอเพิ่นชนิดกัน
โอ้เพิ่นสนิท <laughs> เพิ่นสนิทกันบ่ตุ
แมนแมนแมน
เพิ่นคนในบ้านโคกเฮานี่บ่
ไปสร้างนะบ่แมนตุแมน
อื ม
ประเทศของน้ำน้องห้องแดงน้องแดงแห่งบักใหญ่นึงแล้ว
อืมๆโอ้โอ้ยบ้านโคกน้อยแต่ว่าตุ
คงน้อยคงน้อยกับบ้านเฮาน้ำ
อ่าแม่นโคกน้อย
เจ็ดพันหนึ่งแม่นเก้าเอ้ย
อื ม
อ่าบ่ฮอดหมื่นสามแพงโพดหมื่นสาม
โดยโดยโดย
แพงโพดแพงโพดหมื่นสามเนาะ อ่าแพงโพดบ่ไหวได้เลย มันมันแพงกว่าห้องน้ำไหนมันบ่แม่นแนวเฮ็ดเฮือนคือกัน
อืม
เฮือนราคาสองแสนหรือว่าสามแสนค่าสร้างมันสิตกอยู่แต่ สามสามหมื่นปลายหรือว่าสี่หมื่น
ประมาณนั้น
หรือว่าห้าหมื่นสูงสุดนะ
อืม
อ่า ประมาณนั้นเนาะ
เดี๋ยวเฮาให้น้องตุบี้โทรบ่คุยกับมันบ่พอมีเนาะ
แมน ให้ถามบ่าวพามีว่า ขอเบอร์สร้างแน่ทันทีนะ
อ่า ได้ได้ได้
อ่าหรือว่ามีเขาก็สิได้ไปนำหาเอาได้อยู่บ้านน้อยเนาะ
แม่นบ้านโคกน้อยโดย
เห็นบ่ เพื่อหยังเพื่อแบ่งเบาภาระผู้ใหญ่ที่เพิ่นช่วยเฮาได้เนาะ
แม่น
มันแพงหลายเฮาก็บ่เอาได้เนาะ
โดย
เห็นบ่แม่นเต้า
แม่น
ผู้เพิ่นช่วยเฮาเฮาก็เห็นใจเพิ่น
แม่น
เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศบ่แม่นว่าเพิ่นไปนั่งอยู่ล่าเพิ่นได้เงินแน่
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกคือกันเนาะ
เพิ่นไปทำงานแบบเพิ่นแบบบ้านเฮาไปไทยนี่
บ้านเฮ็ดงานกันแล้วเนาะ
อืม
เอาว่าเออ
แม่น <laughs> เออ
คือกันกับบ้านเฮาแล้ว
เออตั้งแต่ว่าอัน
บ่เฮ็ดก็บ่ได้เงิน
เงินเงินเพิ่นมันแพงเด้
เงินเพิ่นมันสูงเนาะ
เพิ่นออก
เงินเงินเพิ่นสูง
เงินเพิ่นออกลูกเนาะ
เงินเพิ่นสูงราคาเงินเพิ่นสูงแต่เพิ่นส่งมาบ้านเฮาได้เฮาได้หลายเด้
แม่น
แต่ว่าค่าครองชีพเพิ่นก็สูงคือกันค่าซื้อกินน้ำนี่ก็หัวเป็นตุกตุกสี่ห้าเหรียญบอกพี่น้องคันผู้ใดฮู้
อืม
อยู่ทางต่างประเทศนะคอมเมนต์มาบอกเราเด้อค่าชาอัน พังมาน่ะเคยพังมาว่าคือว่าตุกสามเหรียญผู้ใดแม่ตุกนะน้ำตุกหนึ่งน่ะตุกน้อยๆฮะนะ
สามเดือนมันตก
น้ำกินนะ
เท่าไรตุ
เหรียญหนึ่งมันน่ะมันตกอยู่ซะสองพันเลยตุ
โอ้ หกสิบเจ็ดโอ้
คือกันนะที่
<laughs> เจ้าไล่เอากู
แพงแพงเนาะ
เออ
อื
จะไล่เอาแหละ
ม
จะวานเท่าไหร่อ่ะนะ
แพงอะไรพี่น้องเอ้ย
อ่า
ตุกหน่อยหัวเชื่อไหน
อ้าว แต่ว่าข่อยข่อยถ้าว่าข่อยพังพังบอบอพิษเด้อเลยกะ
อืม
อ่าให้ เอฟ ซี ข่อยสีคอมเมนต์มาดอก
คอมเมนต์บอกแล้วเนาะอ่าคำพูดกัน
แมน เพราะฉะนั้นคือเขาว่าหัวแหละ เฮาสิเฮ็ดหยังสิซื้อหยังเฮาก็ต้องอ่า อ่าสัตย์ซื่อต่อเพิ่น
แม่น
อ่าตัวใดมันแพงเฮาก็บ่เอาและแม่นอยู่เฮาอยากได้ก็เนาะ
แม่น
เฮาก็อีบากเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดงาน เอาแฮงสู้คือกันเพิ่นก็ได้
แม่นแม่น
บางคนก็อยู่พุ่นนะเพิ่นบ่ได้อยู่สนุกสุขสบายปานใดเด้เพิ่นก็ได้
โดย
หาเงินหาคำเพียงแต่ว่าจิตเพิ่นมีจิตใจเมตตาสงสารเฮาเนาะ
ใจบุญกุศลเนาะ
สิไปเด้อบ่อันนี้
ว่าสิไปได้ว่าเพิ่นถาม
คือเผาคืองวกใช่งวกขวดเลยเด้อ
<laughs> แล้วได้ยินเสียงป่าคือหวกอยู่
เพิ่นบอกเพิ่นอยู่แล้วว่าคันสิไปเอิ้นเด้อบ่
บอกอยู่ บอกอยู่เพิ่นว่า
อ่า
ถ่ายอยู่แล้วเพิ่นน่ะ
อ่าเพิ่นเพิ่นก็
เพิ่นท่า
อืม
จักคนได้มามื้อนี้แต่เช้ามานี่
เอาหากะสองคนไปกินนี่แหละชีจังจุ้งเจ้าอันนี้
เอ่อไผมาสองคนตุ
อืม บ่าวพอง
บ่าวพ่อก็บ่าวจัง
โอ
บ่าว
คนหนึ่งน่ะ
บ่าว้ซี
บ่สีบ่เออ
บ่สีกับบ่พอง อื
ซี
ม
ทางบ้านเฮือนเขาทางเหนือ
เงินไปซื้อมีบ่เงินไปซื้อก็บอกกองบุญ
มีนะเนาะเงินเด็กหน่อยนะมี
เงินนำมันเพิ่นน่ะบ่
เพิ่นนะ
เงินน้ำ
น้ำอ้าย
เพิ่นนะเอออ้ายนะ
โอ
อ๋อเงินที่ฝากไว้นะบ่
้
เออ
อ๋อใครอยู่เนาะ
อืม ได้ได้อยู่ซะ
เงินที่ว่าสบุญเพิ่นฝากไว้นะบ่
เออเงินจากบนเพิ่นผากไว้นะ
อยู่นำอ้ายแน่เนาะ
อ้ายอะเมียน
อืมอ้าวได้อีกเนาะ
ได้คือกันมีแต่ว่าคำว่ามั่นใจตัวเองกะมือใดกะเออเฮาอยากถือเองกะถือเนาะ
ได้ซะ แม่น
ยันว่าอยากชื่อหันชื่อนี่
มันก็สิสะดวกกว่า
พอคนเฮากับมีผิดพลาดนำมาแล้วมีไผบ่ผิดพลาดดอกเนาะ
แม่นแม่น
อ่าบ่มีไผผิดพลาดได้เกิดมานี่
โดย ต้องมีผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืมลูกชายก็ไปนำบ่
บ่ได้ไปอยู่เรือนไหนเลย
อยู่เฮือน
เอาเฮือนอืม
นานี่มีอยู่บ่นาเฮ็ดมีนาอยู่บ่เจ้า
มีนะบ่มีรถมีหยังเลย
น้องถาม นาน่ะมี
มี
แต่ว่ารถไถบ่มี คันว่ามีรถไถนี่คิดว่าเฮ็ดได้บ่กับลูกชายนี่
ก็ไล่แน่เนาะลูกชายก็ใหญ่
แม่น
อืมให้ลูกชายขับรถไถเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นลูกชายก็ยังน้อยเนาะอ่าลูกชายคือสิเป็นผู้นำได้บัด
เพิ่นขับเป็นได้รถไถนี่เนาะ
ยังบ่เป็นนะหมกของแนวบ่มี
บุย
บ่มีโอ้
เนาะ
คำว่าเป็นก็บ่ยากดอกเนาะเอาคำว่ามีบ่ยากดอกถูกคำสอนมือเดียวข่อยว่า
แม่น แม่น โอ้มือเดียวตัว
เพิ่นแล้ว แล้วไปกับหมู่กับครูแล้วแล้วครับแล้วข่อยเบิ่งเจ้าบ่ฮู้ซื่อแล้วก็ต้องขับเป็นแน่แหละเนาะ
เราจับอ่า แม่น เป็นเป็น
บ่บ่ได้อันนี้ก็เทื่อบุญ
มันมีเขามีถึงเนาะ
บางเทื่อบุญหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นสงสาร
อ่า
หาเฮ็ดไว้ที่หน้าจักทงนาน่ะ
ถุงเดียว
ทงใหญ่เติบบ่
อืม
ภาคนอกภาคในนะก็ใหญ่เติบอยู่เนาะ
นามูลมูลทางใดมูล
มูลแม่
อื
เพิ่นยังจงมูลให้อยู่เนาะ
นามูลแม่
แค่คือจมูนี่บ่ได้เฮ็ดนี่ให้คนเฮ็ดบ่
คนเฮ็ด
แต่แบ่งกัน
แบ่งกันชี้ชอบ
เพิ่นแบ่งให้สี่ชอบต่อปีนึง
ชีชอบ
อืมของเฮ็ดทั้งนอกและทั้งในอันเฮ็ดทั้งในทั้งนอกบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดทงเดียว
เฮ็ดทงเดียวนะมันมันเป็นภาคห้วย
ธง จักไหอ่ะนะธงนึง
ก็หลายให้เติมเนาะตุคำ
อืม
คือให้น้อยแค่เห็นน้อย
เนาะเฮาบ่มีผู้เฮ็ดแบบว่าเขาก็มันบ่มีคนนะเขาพอบุญมานี่ได้เฮ็ดมุนมุนใหม่นะ
อืม
สี่ชอบหนึ่งเนาะอันนี้
ชี้ชอบ
ชีชอบชีเป็นข้าวเปลือก
สี่ชอบก็กุ้มแต่เดือนเดียวแล้ว
แม่น
สี่ชอบข้าวเปลือกกับชีก็ได้แต่ชอบเดียวข้าวสารหนึ่ง
อืม
ชอบเครื่องเนาะเถื่อเถื่อบ่เครื่องชัก
สอบครึ่งหนึ่ง สอบครึ่งสองสองสอบต่อสอบเกือบสอบหนึ่งนะ
แม่น
ว่าอะไรกะสองสอบข้าวเปลือกนะพี่น้อง
คันเข้าบ่ดีก็ช่องสอบก็บ่เต็มเนาะ
แมนคำว่าเขารีบเขาแห้วกันแล้วซับเขารีบก็คือว่ามีแต่เม็ดข้าวเปลือกนั่นบ่มีข้าวสารนั่น
แล้วซ้ำ แม่น แต่ถ้าเฮาเฮ็ดเองนี่ ประมาณปีหนึ่งได้จักสอบ
เคยเฮ็ดเองนี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ที่เคยถ่ายคุยถ่ายหยังเนาะไล่อยู่เธอสี่สิบห้าสิบ
โอ้
โอ้
อ่าคันกี้บ่มีผู้อยู่มีเองแน่เนาะ
กุ้มในตู้
มีผู้มีแต่พุ่นงัวเพิ่นยังทำลาชื่อเด้
อ่าในรถไถให้รถได้จักว่าปีหนึ่งหกเจ็ดสิบชอบจักคำบกลัว
แต่ว่าบ่
ใส่ปุ๋ยเข้าน้อยหนึ่งเนาะ
บ่ขาดมือขาดตีนจักเนาะ
แต่ว่าสิ พอได้
จุนเจือ
จุนเจือครอบครัวพอ
แม่น
หันนี่ก็พอได้ขายเข่าใส่ได้นี่เนาะ
แม่น แม่นเทื่อเพิ่นเก็บมันก็มีในกลุ่มหมู่บ้านนี่เนาะพอได้ขายเยาะเข้าใส่ก็ได้คือกันพี่น้อง
แต่ว่าราคารถไถก็จะนักเติบได้ด้วย
อ่า แม่นแม่นแพงแพง
เจ็ดแปดหมื่นเกือบแสนนะประจักษ์
แม่นประมาณนั้น
คูโบต้าเนาะ
แม่น
อ่า โอ้อยากให้เพิ่นได้รถไถเด้เนาะ
โดย
คิดว่าคำได้รถไถนี่เฮ็ดคู่ปีแล้วเนาะนานี่เนาะ
เฮ็ดกูปีคงเคยเฮ็ด
เอ
<laughs> แต่ถ้าบ่มีก็ยังอยากเฮ็ดเนาะ
อเพอเพอเพอยัน ได้ไปนอนอยู่หน้าแบบหมู่แบบคู่บ่ได้เนาะ
แม่น
มีรถไถนี่ยามแล้งก็ปลูกหมักแตงปลูกหมักอ่า หมักโม
แม่น
ขายเนาะหมักโมหมักอันทั่วหมักหยังกูให้อยู่หน้าพุ่นเด้เนี่ยมันสิ อัน
คุ้มเนาะ
กุ้มอันครอบครัวเฮา คักประจักษ์อยู่พุ่นก็ได้เนาะ
แม่น อยู่หน้าน้ำก๊อกมีเนาะ
บ่มี
บ่มีบ่
บ่
เออ
พอได้ว่าแต่ละปีขายข้าวซื้ออุปกรณ์เฮ็ดเฮือนเข้ามาที่น้อยที่หน่อยเนาะเป็นดินบอกดินบล็อกเข้ามา
แม่นแม่น แม่น
แม่นบ่รถคันนี้บ่ บ่แม่นนะว่า
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นคันนี้
ไปไป
ใช้เฮือนป้าอยู่ทางในเฮือนป้ากันลุง
พุ่นแหละ ทางของเพื่อนนั่นพุ่น
เจ้าย่างไปชูเพิ่นบ่
ย่างไปชูเพิ่น
เออจะน้อยนี่ก็ทายแล้วก็ให้ตู้คำขึ้นขี่รถไปกับตู้คำก็ได้
ไปย่างไปก็ได้แล้วบ่ไกลไปไหนนะนี่เออ
บ่ไกลบันไดบ่อืม
นี่ใกล้ๆนี่
เออลัดไปทางนี้บ่
เออ
ทางเพิ่นย่างไปป่านี่ไปทางอุตระเพิ่นตลอดแม่นบ่เพิ่นสิชอบไปทางนั้นเนาะ
อื ม
เอ้าขึ้นเฮือนลุงพาไหน ขึ้นบางเฮือนตะมอนนี่ก็นี่ออกไปหั่น
อืม เด้อคันนี้
ใกล้ๆนี่เฮือนตู้อ่างนี่
อืมเพิ่น
เฮือนบ่อ่าง
อีกอีกอีกว่าโดนเพิ่นกาชีบ่ได้ย่างไปป่าเลยแหละตุ
โดยเอ้าคือมันนั่น
เอ้า
อ๋อของน้ำนี่บ่แม่นแท้เนาะพี่น้องแม่นๆ
เออ กองดินกองทราย
มาแล้วเนาะ
อ่ามาเด้อเด้จะรีวิวเด้อบ่
อืม รีวิวแล้วเนาะ
เดี๋ยวเจ้าจะขึ้นมาเทิงอีกได้
แม่นก่อนรีวิวเปิดกล้องถ่าเจ้า ก็เลย
ตามผู้ใหญ่ทั้งทุกคำช่วยกันเด้อ
ได้ได้ได้อยู่
งบเฮ็ดของน้ำนี่ยังบ่พอแต่ว่าสิคอยซื้อเข้ามาเรื่อยๆจนพอ
อืม โดย
คันว่าทางตู้คำได้มาสมทบช่วยให้ได้ไว้ก็สิได้ไว้ยังดี
แม่นแม่นดี
เออสิได้ไว้ได้ของน้ำเลยจัง
บ้าน
ภาวนาเรื่องเฮือนบาด
อ่าเรื่องอื่นเนาะ
แม่น
โดยโดย
ประมาณนั้นเลยเนาะ
โดย
อ่า อ่ะ มีหยังถามอีกบ่
หมดมีได้ตัวเอง
ถ้าถามแล้วว่าเพิ่นกินข้าวเช้ากับหยังเช้า
คอยถามได้ข่อย อืม
ลูกสาวได้โทรไปบอกหรือบ่
ลูกสาวมันพุ่นอยู่น้ำ
เช้ากึมนะ
นั่นบ่ ยังไม่โทรบอก
โทรยันว่าโทรบอกอัน
น้องโทรได้เช้านี่มันยัง
กองดินกองชายได้เด้อบอกเพิ่นนะบ่
โทรบ่เปิดเครื่อง
นอนไปจังเนาะ
อย่านอนนำบ่ตื่น
นี่นอนมันตื่นจังได๋
อ่าเพื่อกินยาเนาะ
โอ้ยาอันก็ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆเด้
แม่น
สิเฮ็ดให้น้องนี่นอน พักผ่อนได้ละ
มื้อนี้มื้อวันคานมื้อนี้เนาะที่ว่าไปกวดอีกจักมื้อนี้ฮอดนั่นเนาะ
อืมเข้าไปหาหมออีกบ่แม่น
อังคารบ่มื้อนี้
หมอแล้ววัน
วันค้าน
อ่ะน่าสิแม่นครบรอบเนาะ
คาน
ครบรอบแล้วคันว่าหมอเบิ่งว่าดีขึ้นกัน
ได้กลับบ่ตุ
ได้กลับแหละคำว่าเพิ่นให้กลับแต่ก็สิเฮาน่ะภาวนาช่วยกันยังว่ากลับมาแล้ว
จะเป็นคือเก่าบ่
อย่าให้เป็นคือเก่า
อ่า
นั่นแหละ
บ่เป็นดอกเนาะเราก็
โซ่กะเอาออกแล้วบ่
ยังไม่ออก
ปลดออกก่อนยันบ่อยากให้เพิ่นเห็น
ปลดออกก่อนลองเบิ่งอืม
ปลดออกก่อนยันยันเพิ่นเห็นแล้วมันสิ
มากะ
คิดยันคิดยันความคิด
แม่น
ยันอ่าเฮาปลดออกก็เฮ็ดให้เพิ่นเชื่อ
แม่น
ว่าเฮาเชื่อว่าเพิ่นเซา เนาะต้องไว้วางใจเพิ่นก่อน
แม่น
นอกจากเพิ่น เวรกรรมเฮายังบ่วิตเพิ่นเป็นคือเก่าแล้วเฮาจัง
ใช่เนาะ
ใช่ มาก็บ่พึ่งใช่ก็ได้ลองเบิ่ง
แม่น
คันมาใช่ปึ๊บก็แสดงว่าเพิ่นก็ยังบ่เซาคือเก่าเฮาก็บ่เชื่อเพิ่นนั่นแหละเฮายังใช่เอาออกก่อนเออ
เพิ่นเพิ่นก็คิด อ่าเพิ่นก็คิดอีก
ออกไปเชื่องไว้ก่อน
อืม
มาก็เซาเลยปกติเลยก็ดีบัดนี้
แต่มานี่เพราะว่าเราบ่นั่นดอก คือสิดีเพราะอีกอย่างมีหลายคนมาหา ต้องมี
นี่
มีมาหามาคุยเถอะ
แต่ก็ย่านหลายคนมาหาพ่นย่านเพิ่นบ่มีเวลาพักผ่อน
อืมสิเครียดอีก
ต้องให้แม่เด้อสิสิฝากบอกแม่อยู่ให้แม่เป็นคนอ่า จัดการหรือว่าบริหาร
แม่น
อ่าเวลาให้ดี
โดย
เวลาแขกมาหรือว่า YouTube มาถ่ายก็ จัดเวลาให้ถือให้ให้น้องเพิ่นมีเวลาพักผ่อน
กินถือกินยาน้ำเนาะนอนพักผ่อนนี่
อ่า แต่เช้าก็บ่ให้เช้าหลายให้น้องเพิ่นนอนก่อนตอนยามเช้านี่
แม่น
คันว่าอยากสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์แม่ก็ได้ว่าสิ
อืม
อืมสัมภาษณ์อยู่เทิงหรือว่าอยู่ลุ่มเลยให้น้องเพิ่นนอนพักผ่อนก่อน กับช่วงเที่ยงนี่กินข้าวนี่
แม่น
ให้มีเวลาช่วงแลง เพราะว่าน้องเกี่ยวกับประสาทอยู่แล้วเด้น้องเต้าเนาะบ่คือเฮาปกติได้
นี่
นี่ทำหลายอันหลายอย่างรถ
มึนเนาะ
อึ้งเข้าอึ้งเข้ารถ
ปวดหัวห่วยเนาะเฮ้ย
<laughs> กำเครียดกำเริบมาอีกรถ
เครียดแล้วเนาะ โอ้ยพอแห้งแหละเนาะ
แห้งอีกได้ฮะ
<laughs>
เนาะไม่จะจัดการเวลาให้ถึกเนาะ อ่าให้เพิ่นอยู่ตามใจสบายเพิ่นนะนะ
แม่น
เนาะ อยู่แบบตามเพลงเพิ่น
เลย
เออ ว่าเพิ่นอยากไปลิ้นเด้ออยากไปลิ้นเฮือนป้ากะ ไปไปกับแม่ก็ได้ เฮ็ดนางไปลิ้นน้ำกันนั่นแหล้วแล้วก็เบิ่งห่างๆอย่าไปอ่าจูจี้จุกจิกเพิ่นนะนะนอกจากตัวใดนั้นบ่ถูกแต่เฮาจังบอกเนาะ
แม่น
อ่า เพิ่นฮู้คือเพิ่นฮู้จักอายแล้วคือสิขึ้นแล้วก็
ก็จักนั่นเบิดเลยเนาะ
เอาจักอายเบิดเจ้ากึมว่าพี่น้องเอ้ยเนาะแม่จีน่าเพิ่นท่วงหน้าแม่จีน่าเพิ่น เอ่อหน้างาม
อืม
หน้าเพิ่นหน้านี่เป็นแป้วเพิ่นว่า
อืมอืมอืมเป็น
เป็นฮ่องกง
เอ่อหน้า
คมเป็นหูดิ
แป้งไงชาอย่างกับบ่งามเพิ่นว่าเพิ่นอยากเจิ
อ่าเป็นคุม
<laughs> เลย
มช่วยเพิ่น
เอ่อหน้าเจ้านี่งามมาดิเพิ่นน่ะเฮ็ดท่วงได้
อืม เลย
โอ้คนน่ะ ทำเป็นสั้นน่ะแสดงว่าใครขึ้นหลายแล้ว
แม่น
อ่าใครขึ้นหลาย เนาะอ่ะ ประมาณนี้บ่ตุ
เลยประมาณนี้เนาะ นี่เพิ่นก็สิได้ไปซื้อเครื่อง
เพราะว่า แม่เพิ่นสิพาไปซื้อเครื่อง
แม่น
อ่าอะไรก็คอยเดินทางปลอดภัยเนาะ
โดยโดย
อ่า อันนี้คอยสิเอาเสาเด้อเขามาให้ก่อนเด้อ
มื้อนี้บ่
อ่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดแต่สิบอกเนาะ
อืม
เพราะว่ายังมีเรียกไปจัดการทั้งบ้านหนองหมกแง้วเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นอยู่
โดย อืม
พูดถูกให้ลูกกำเด็กกำพร้าบ่มีพ่อบ่มีแม่
เออ
อันนี้บ้านหนองหมกแง้วน้องนุ่นเด้
โดยโดย
อ่าเดี๋ยวอาจจะเป็นรอบแรงเดี๋ยวสิแวะเข้ามา
อ่ารับแรงเนาะ
เอา
อ่ะสบายดี
อันนี้สบายดี
วันนี้
โดยสบายด
เด้อ
สบายดีอ่ะ
ี
รับให้ด้วยหาเงินหาค่ำให้ได้มี
โดย
โดยเอาเอาคือกันคือกันเจ้าก็ได้เอา
สาธุอ่าเนาะ อ่ะก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะเช้านี้ก็มาอัปเดตพูดคุยเพิ่นก็มีเวียกไปตลาดเพิ่นบ่ะเนาะไปซื้อเครื่องมาเฮ็ด อ่าห่อเพิ่งเฮ็ดบุญนำประตู ทุกคำก็สิได้ขอตัวจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะทุกคำก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะและก็บ่กดข้ามโฆษณาให้ตู้คำเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง